มัดจำ สองหมื่นห้าพัน ยอดบ้านไม่เกิน สามแสนห้าพัน นะครับมัดจำ สองหมื่นห้าพัน แล้วรอบที่สองก็จะเป็นการรากฐานรากฐานเราก็คุยกันว่ารากเนี้ยรากฐานหลังนี้ตกเท่าไหร่แล้วเราก็จะเก็บงวดที่สองเป็นงานรากฐานนะครับ หลังงวดที่สามเราเอาบ้านไปถึงหน้าที่ลูกค้าแล้วก่อนจะลงบ้านให้ลูกค้าเดินตรวจสอบดู ว่าโอเคเรียบร้อยครับเราก็ขอชำระเงินก่อนเต็มจำนวนนะครับแล้วเราถึงจะเอาบ้านลงติดตั้งให้ครับสวัสดีครับวันนี้ผมบ้านน็อคดาวน์ช่างตุ้มบ้านฉางนะครับ เราจะพามาดูหน้างานครับวันนี้ลูกค้าจะเห็นอยากเห็นหลังนี้ครับสามแสน ตอนนี้เราจะใส่พวกเฟอร์นิเจอร์ใส่อะไรไปด้วยครับก็จะอัปเกรดราคาขึ้นมานิดนึงเพื่อจะมีเฟอร์นิเจอร์ด้วย หลังนี้ก็ครับก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวได้ได้ชมครับ หลังนี้นะครับ อ่าเป็นชั้นลอยนะครับ แล้วก็หลังนี้กำลังขึ้นโครงครับอันนี้โครงใหญ่โตมากครับ แผ่นหนาครับยี่สิบมิลนะครับโครงสร้างสองชั้นนะครับเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหลังนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ยกพื้นหนึ่งเมตรครับ ครับผมก็ตัวนี้จะมีระเบียงครับยังไม่เสร็จ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ตัวนี้ก็มีสีหลายสีครับก็จะมีสีเหลืองสีชมพูสีฟ้าแล้วแต่ลูกค้าเลือกครับ ว่าอยากได้สีอะไรนะครับ ตัวนี้ก็งานก็เกือบจะเสร็จแล้วครับ หลังนี้ครับอันนี้สี่คูณเจ็ดครับแต่ว่าสี่คูณเจ็ดเราส่งเฉพาะใกล้ๆนะครับไกลๆไปไม่ได้ครับ อ่าอันนี้ลูกค้าใกล้ๆได้ได้อยู่ นะครับ ตัวนี้โครงสร้างตัวนี้ก็จะเป็นงานโครงสร้างครับ โครงสร้างกำลังขึ้นโครงอยู่ ครับผมหลังนี้ครับหลังนี้สามแสน ห้าหมื่นบาท หกคูณเจ็ดครับ อ่า ตัวนี้ก็แถมแอร์แถมเครื่องทำน้ำอุ่นครับ ระเบียงกว้างๆเลยสามเมตรคูณเจ็ดเมตร นะครับตัวนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว นะครับตัวนี้ ผนังสมาร์ทบอร์ดเรียบจะทำเป็นผนัง loft นะครับโอเค ราคาตัวนี้ครับหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทสามคูณห้าครับ ครับผม จะเป็นตัวนี้ตัวนี้จะเป็นไซส์ที่เขาลูกค้าสั่งไว้ห้าหลัง นะครับ ราคาหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท ก็ลูกค้าเลือกสีได้ครับมีหลายสีแล้วครับตัวนี้
ราคานี้รวมบอกเกิดว่าซื้อมาคะเนี่ย
ราคานี้ยังไม่รวมบ่อเกิดบ่อซึมนะครับถ้าเกิดว่ารวมบ่อเกิดบ่อซึมด้วยหลังนี้จะตกอยู่ที่ สองแสน บาทครับ เราคิดแยกครับแต่ว่าเรามีบริการทำให้ครับ ครับผม แล้วมีหลังนี้ หลังนี้ครับยาวสิบสี่เมตรครับกว้างสามเมตรห้าสิบ ระเบียงกว้างๆเลยครับระเบียงกว้างๆเลยสามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบ หลังนี้ขายถูกมากครับ สี่แสนห้าหมื่น บาท ยังไม่รวมบ่อเกิดบ่อซึมนะครับรากฐานยังไม่รวมนะครับ ตอนนี้คิดแยกราคาอยู่ครับ ครับผม แล้วก็มีซุ้มขายของเราก็ทำนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาท สองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบครับ หลังนี้นะครับ โอเคครับ
การเบิกงวดงานครับผม
การเบิกงวดงานนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้ามีการเทรากฐานจะเบิกเป็นสามงวด ก็งวดที่หนึ่งงวดที่หนึ่งก็จะเป็น มัดจำ สองหมื่นห้า ยอดบ้านไม่เกิน สามแสนห้า นะครับมัดจำ สองหมื่นห้า พัน แล้วรอบที่สองก็จะเป็นการรากฐานรากฐานเราก็คุยกันว่ารากเนี้ยรากฐานหลังนี้ตกเท่าไหร่แล้วเราก็จะเก็บงวดที่สองเป็นงานรากฐานนะครับ หลังงวดที่สามเราเอาบ้านไปถึงหน้าที่ลูกค้าแล้วก่อนจะลงบ้านให้ลูกค้าเดินตรวจสอบดู ว่าโอเคเรียบร้อยครับเราก็ขอชำระเงินก่อนเต็มจำนวนนะครับแล้วเราถึงจะเอาบ้านลงติดตั้งให้ครับ เบอร์โทรนะครับติดต่อได้นะครับศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง เก้า ห้า สอง เก้าครับ รับประกันโครงสร้างห้าปีครับแล้วก็สถาปัตย์หนึ่งปีครับโอ้เธอเจ็บจี๊ด